ดีครับ น้องต้นข้าวกับรุ่งสุริยา สร้างความประทับใจอะไรไว้ โดยผม ลุงทอง ก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจ ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
คอนเสิร์ตฉลองครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีของบริษัทปุ๋ยชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรี นับเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่อบออมไปด้วยความสุข ความอบอุ่น และกลิ่นอายของบทเพลงลูกทุ่งแบบต้นฉบับแท้ๆ ที่สะท้อนความผูกพันระหว่างศิลปินรุ่นใหญ่ กับศิลปินรุ่นใหม่ได้อย่างงดงาม งานครั้งนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กลางลานกิจกรรมของบริษัท ท่ามกลางพนักงาน ผู้บริหาร และชาวสุพรรณบุรีที่มารวมตัวกันอย่างคับคั่ง เพื่อร่วมเฉลิมฉลองโอกาสสำคัญ รุ่งสุริยา ศิลปินรุ่นใหญ่ เปิดเวทีด้วยความทรงพลัง ช่วงแรกของงานเวทีได้ถูกส่งต่อให้กับศิลปินอาวุโส รุ่งสุริยา หรือที่หลายคนรู้จักกันดีในนาม สุภาพบุรุษลูกทุ่ง ผู้ที่คร่ำหวอดในวงการมานานกว่า สามสิบ ปี รุ่งสุริยาได้ขับร้องเพลงฮิตในอดีต สามถึงสี่ เพลง เสียงร้องนุ่มลึกและทรงพลังยังคงตรึงใจผู้ชมได้เช่นเดิม ทุกเพลงที่ร้องเต็มไปด้วยความหมาย อารมณ์ และความตั้งใจของศิลปินที่ยังคงรักในงานเพลงอย่างมั่นคง บรรยากาศช่วงนี้เป็นเหมือนการพาผู้ชมย้อนกลับไปสู่ยุคทองของเพลงลูกทุ่ง เสียงเชียร์ เสียงไหว้ครู และรอยยิ้มของผู้ชมหน้าเวที ช่วยเติมเต็มให้ค่ำคืนนี้ เริ่มต้นขึ้นอย่างอบอุ่น น้องต้นข้าว ดาวรุ่งวัยเยาว์ที่ส่องแสงบนเวทีใหญ่ หลังจากรุ่งสุริยาปิดท้ายโชว์ด้วยเสียงปรบมือกึกก้อง เวทีก็ถูกส่งต่อให้กับศิลปินหลักของงาน น้องต้นข้าว สุปริยาตาอุดม เด็กสาววัย สิบสาม ที่กำลังเป็นที่รักของแฟนเพลงทั่วประเทศ ด้วยพลังเสียงที่เกินวัย ความกตัญญู และความนอบน้อมที่โดดเด่น น้องต้นข้าวเปิดการแสดงด้วยเพลง ล้นเกล้าเผ่าไทย เสียงใสกังวานที่เปล่งออกมา พาให้ผู้ชมทั้งงานนิ่งฟังด้วยความประทับใจ เธอร้องด้วยหัวใจเต็มร้อย ถ่ายทอดอารมณ์และความหมายของเพลงได้อย่างลึกซึ้ง ราวกับผ่านประสบการณ์บนเวทีมานับครั้งไม่ถ้วน แม้จะยังเป็นเพียงเด็ก แต่ความสามารถกลับโดดเด่นเกินวัย จนหลายคนเอ่ยปากชม ความเคารพที่งดงามระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง หนึ่งในช่วงที่สร้างความประทับใจมากที่สุด คือขณะที่น้องต้นข้าวพูดถึงรุ่งสุริยา ซึ่งกำลังนั่งชมการแสดงอย่างใจจดใจจ่ออยู่ด้านล่างเวที น้องต้นข้าวกล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพและจริงใจว่า ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ถ้ามีงานที่ไหนจ้างหนูไปด้วยนะคะ คำพูดสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความนอบน้อม เคารพผู้อาวุโส และสะท้อนถึงตัวตนของเด็กที่รู้จักกตัญญู รู้จักให้เกียรติรุ่นพี่ในวงการ นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนรักน้องต้นข้าวมากยิ่งขึ้น รุ่งสุริยาในฐานะศิลปินอาวุโสผู้ได้รับฟังคำพูดนี้ ก็ได้กล่าวชื่นชมน้องต้นข้าวว่า เป็นเด็กดี มีสัมมาคารวะ และมีอนาคตไกล ข้อความสั้นๆ แต่หนักแน่นทำให้แฟนเพลงยิ่งมั่นใจว่า เธอไม่ได้มีดีเพียงเสียงร้อง แต่ยังมีคุณธรรมที่งดงามเป็นพื้นฐานชีวิต เสียงเพลงที่เชื่อมใจคนต่างวัยเข้าหากัน หลังจากนั้นน้องต้นข้าวก็ได้ขับร้องบทเพลงลูกทุ่งอีกหลายเพลง เสียงสดของเธอเต็มไปด้วยอารมณ์และความมุ่งมั่น ช่วงจังหวะสนุกก็ทำให้คนดูตบมือโยกตามอย่างมีความสุข ช่วงเพลงช้า เธอก็ถ่ายทอดได้ลึกซึ้งตรึงใจ หลายคนที่มาชมบอกตรงกันว่า แม้เธอจะเป็นศิลปินรุ่นใหม่ แต่ความสามารถและจิตใจของเธอกลับเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชน และยังทำให้ศิลปินรุ่นใหญ่จำนวนมากเอ็นดู และพร้อมสนับสนุนเส้นทางบนเวทีเพลงของเธอ ค่ำคืนที่งดงามทั้งสำหรับบริษัทศิลปินและผู้ชม คอนเสิร์ตครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีครั้งนี้ จึงไม่ได้เป็นเพียงงานเฉลิมฉลองของบริษัทผู้จัดเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีที่แสดงให้เห็นถึงพลังของคนต่างวัยในวงการเพลงลูกทุ่ง รุ่นใหญ่ที่ยังเหนียวแน่น รุ่นเล็กที่กำลังเบ่งบาน และผู้ชมที่พร้อมให้กำลังใจทุกคน ความนอบน้อมของน้องต้นข้าว เสียงร้องของรุ่งสุริยา และบรรยากาศแบบบ้านงานเมืองของสุพรรณบุรีทำให้งานนี้กลายเป็นความทรงจำที่สวยงาม สะท้อนคุณค่าของเพลงลูกทุ่งไทยที่เชื่อมใจคนได้อย่างไร้พรมแดน นี่คือค่ำคืนที่ทั้งศิลปินและผู้ชมจะไม่มีวันลืม และเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของเด็กสาวนามน้องต้นข้าว ที่กำลังก้าวไปสู่อนาคต บนเส้นทางเพลงลูกทุ่งอย่างงดงามและมั่นคง